สวัสดีครับ เริ่มต้นที่ new ไปเลยนะครับ เซตไปที่ แปดร้อยคูณแปดร้อย นะครับ ตามนี้ Unit เป็น Pixel Color Mode ก็ อาร์ จี บี ไปนะครับผมกดโอเค นะครับผมอ่ะก่อนอื่นให้ไปเช็คดูก่อนว่าที่ View นะครับเมนู View เปิด Smart Guide ไว้หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เปิดก็กดให้มันเป็นเครื่องหมายถูกเอาไว้นะครับ หรือว่ากด Ctrl U ก็ได้อ่านะ ไปเลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ สร้าง background ไปก่อนนะครับ คลิกจากตรงนี้ ลากจากตรงนี้ลงมาข้างล่างสุดเลยครับอ่าให้มันพอดีกับ artboard นะ ทีนี้เอาแค่ fill อย่างเดียวนะครับ stroke ไม่ต้องเอานะครับ none ไปอ่าแล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งทีครับ จากนั้น ให้ไปเปิด Color Panel ขึ้นมา ตัวนี้นะครับเป็นรูปจานสี พร้อมกับ Swatch Panel ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาคู่กันเลยนี่ ที่ Color Panel นะครับ คลิกตรงนี้เลือก Show Option นะครับ จะมีแกน อาร์ จี บี โผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ คลิกที่ปุ่มนี้ใน Color Panel ครับ มันจะเป็นสีดำสนิทเลย ศูนย์ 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 นะครับ จากนั้นให้กดตัว U หนึ่งที ให้คลิกที่จุดกึ่งกลางตรงนี้ครับ หลังจากที่คุณคลิกแล้วเนี่ย ที่แกน R นะครับ ให้ไป เพิ่มสีแดงเข้าไปนะครับ อ่า ผมใส่เป็น สี่สิบ ผมเพิ่มอีกนิดนึงเป็น สี่สิบห้า แล้วกันนะครับ อืม โอเค แต่ทีนี้คุณก็ไป คลิกที่ Line Segment นะครับ คลิกค้างนะครับ เพื่อเราจะเปิดไอ้ตัวนี้ขึ้นมา Rectangular Grid Tool นะครับ คลิกจากจุดนี้นะครับ แล้วคุณก็ลากลงมา ลากลงมา พอคุณลากถึงจุดมุมด้านล่างปุ๊บนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะ ยังกดเมาส์ค้างอยู่ ให้คุณกดลูกศรขึ้นบนคีย์บอร์ด มันจะเพิ่มจำนวนแถวนะครับ เอาแบบถี่ๆเลยนะ ถี่ๆเลย นะครับ จากนั้นให้คุณกดลูกศรขวาบนคีย์บอร์ดนะครับ มันจะเพิ่มจำนวนคอลัมน์ให้แบบนี้ อ่า คุณก็กด เอาแบบที่คุณพอใจอะนะครับ เอาเป็นถี่ๆหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ จากนั้นให้คุณไปใส่ stroke ให้เส้นพวกนี้ คลิกตรงนี้ครับให้ stroke ขึ้นมา แล้วเลือกสีขาว ไปเลือกลูกศรดำแล้วคลิกข้างนอกก่อนทีหนึ่งครับ อ่า เพื่อดูผลงานได้อย่างชัดเจน โอเค คุณเลือกไอตัวตารางนี้ไว้เลยครับ คลิกเอาไว้ แล้วไปเปิด Transparency Panel ขึ้นมาตัวนี้ อืม เปลี่ยน เอ่อ blending mode นะครับ จาก normal เป็น overlay นะครับ แล้วลด opacity ลงให้เหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กด enter แล้วก็คลิกข้างนอกนะครับ จะได้เห็นชัดเจน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจางไปหน่อยนะครับ อ่ะ เลือกใหม่ เอาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ อืม โอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ให้คุณใช้ลูกศรดำนะครับ ลากปาดแบบนี้เลยครับ มันเลือกให้ทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็ล็อกมันไปนะครับ กด คอนโทรล สอง จากนั้นให้คุณมาคลิกค้างที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อจะดึงวงรีขึ้นมาใช้งานนะครับ ตัวนี้นะ เป็นวงรีนะครับ แต่เราจะสร้างเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นเวลาลากกดชิปเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วคลิกค้างแล้วลากแบบนี้ มันจะกลายเป็นวงกลมนะครับ เป๊ะๆเลย อันนี้ผมเป็น stroke อยู่นะครับ ผมใช้เป็น stroke นะ คุณจัดให้อยู่ตรงกลางไปก่อนเลยนะครับ ตรงกลาง artboard นะ เช็คก่อนว่าเป็น Align to Artboard หรือเปล่านะครับ แล้วกดตัวนี้หนึ่งที ตัวนี้อีกหนึ่งที อ่า นะครับ จัดแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ เพิ่มความหนาของ stroke อ่า ผมใช้ไปสัก อ่า ยี่สิบ ก็แล้วกันนะครับ โอเค ให้คุณเลือกตัวนี้เอาไว้นะครับ คลิกขวา transform scale อ่า โอเค ใส่ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ช่อง uniform นะ แล้วก็คลิกปุ่ม preview ดูว่า อ่า มันย่อได้ตามที่คุณต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีเครื่องหมายถูกที่ช่อง scale stroke and effect นะครับ เอาออกนะ เอาออกนะครับ กด copy อ่า แล้วสลับให้เป็น fill นะครับ กด shift X แล้วคุณก็ไปเลือกที่เครื่องมือ line segment ตัวนี้ครับ เซตให้เป็น stroke ตอนนี้มันเป็น fill ค้างอยู่นะครับ กด Shift X ไป แล้วคลิกจากจุดนี้ครับ จุดศูนย์กลาง มันจะดูดเข้าหาจุด center อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณเปิด Smart Guide ไว้นะ คลิกจากตรงนี้เลยครับ กด Shift แล้วลากแนวทะแยงไปนะครับ การกด Shift มันจะล็อกไว้ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ คุณก็ลากขึ้นไปแบบนี้ ให้ปลายมันออกไปข้างนอกเลยนะครับ แบบนี้ อันนี้กะเอาได้นะครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะ แล้วคุณก็ปล่อยนะครับ พอปล่อยแล้วเนี่ย stroke นะครับ ผมอยากให้มันหนาเท่ากับตัวนี้ ตัวขอบนอกเนี่ยครับ กด I หนึ่งที ใช้ eyedropper นะครับ ดูดความหนาของเส้นมาให้มันเท่ากันแบบนี้ครับ อืม อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ stroke เนี่ยมัน ผมอยากให้มันหนากว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ไปแล้วคุณก็แก้ไขได้นะครับ ใช้ลูกศรดำเลือก โดยลากคุมให้มันโดนเส้นทะแยงกับไอ้เส้นวงกลมเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนความหนาของ stroke พร้อมกัน อืม เอาเป็น สามสิบ ไปเลยดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้ก็ให้คุณคลิกข้างนอกไปก่อนเพื่อยกเลิกการเลือกทั้งคู่ไปก่อนนะครับ แล้วมาคลิกวงกลมตัวนี้กดชิปไว้แล้วก็มาเลือกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็กด Alternate ค้างนะ กด Alternate ค้าง แล้วลากขึ้นไปครับ ลากขึ้นไป อ่า ให้ปลายของเส้นแนวทะแยงมันอยู่กึ่งกลางของวงกลมวงในครับ คือถ้าคุณเปิด Smart Guide เนี่ยมันจะดูดเข้าหากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย อ่า พอปล่อยเสร็จให้คุณคลิกขวา Transform Scale นะครับ เอาเป็น หกสิบห้า แล้วกันนะครับ หกสิบห้า อ่า มาคลิก Preview ดู โอเค กำลังดีนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคไป อืม จากนั้นคุณก็ใช้ลูกศรดำนะครับ เลือกทั้งหมดนี่เลยครับ ลากคุมไปเลย แล้วไปที่เมนู Object Path อ่า Outline Stroke นะครับ เพื่อแปลงให้เป็น Fill ทั้งหมดนะ แล้วไปที่ Pathfinder Panel ครับ ตัวนี้ ถ้าหาไม่เจอคุณเข้าไปที่เมนู Windows นะ แล้วไปเลือกคำว่า Pathfinder นะครับ อ่า กดปุ่มนี้ครับ Unite มันจะรวมให้แต่ละชิ้นเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แบบนี้ ทีนี้ให้คุณกดปุ่ม K บนคีย์บอร์ดหนึ่งทีนะครับ เพื่อไป Active เครื่องมือ Live Paint Bucket ขึ้นมา อ่า นะครับ อ่า Cursor Mouse จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะ เราจะมาลงสีในช่องว่างนะครับ เป็นสีแดง ก็คุณไปเลือกสีแดงใน Swatch เลยนะครับ อืม แต่สีแดงนี้ผมว่ามันสดไป อ่า ผมจะปรับให้มันเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นผมเลื่อนที่แกน R นะครับ ไปทางซ้าย อ่า เห็นไหมครับ สีมันจะเข้มขึ้น ดูสีตรงนี้นะ เข้มขึ้นมา เข้มขึ้นมา ใส่ตัวเลขไปกลมๆเลยก็ได้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กด Enter อ่า แล้วคุณก็มาเทสีลงในช่องว่างโดยการคลิกไปหนึ่งที นี่ครับ นะครับ ทีนี้ผมจะใส่ stroke ให้ขอบตรงนี้ครับทั้งหมดเลยนะ โดยใช้จากเครื่องมือ Live Paint นี่แหละนะครับ อ่า ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะคลิกไม่โดน โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณสลับไอ้ตรงนี้ให้เป็น stroke ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น fill ค้างอยู่จากครั้งล่าสุดที่คุณทำงานนะครับ กด Shift X ไป อ่า พอมันสลับมาเป็น stroke แล้วนะครับ ให้คุณกดปุ่ม Shift ค้างเอาไว้นะครับ แบบนี้ กดปุ่ม Shift นะ cursor จะเปลี่ยนจากถังสีเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเป็นการใส่ stroke ให้วัตถุนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็เลื่อนเมาส์มา นี่ครับ เอามาแปะตรงขอบ คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันโดนขอบพอดี มันจะมีเส้นสีแดงโผล่มานิดนึงเห็นไหมครับ เนี่ย นะ แล้วคุณก็คลิกเลย ปึ๊บ เนี่ย เป็นการใส่ stroke ให้มันแล้ว โดยเครื่องมือ Light Paint นะครับ ทีนี้ถ้าคุณต้องการจะปรับ ปรับ stroke ให้มันใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องมาใช้เครื่องมือตัว Light Paint นะครับ คลิกค้างเลย อ่า แล้วให้มาเลือกตัวนี้ครับ Light Paint Selection คือตัว Light Paint เนี่ยมันเอาไว้ลงสี แต่ Light Paint Selection นะครับ มันจะเอาไว้ อ่า เลือกนะครับ เลือกส่วนที่คุณลงสีไปได้ทีละส่วนทีละส่วน เหมือนคุณใช้ลูกศรดำกับลูกศรขาวในวิธีปกติครับ นะ คลิกไว้เลยปึ๊บ นะ พอคุณเลื่อนเมาส์ไปเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะ มันก็จะไป select ให้กับวัตถุแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะ โอเค คุณก็มาคลิกตรงนี้เลยครับ บนเส้น stroke อืม ถ้าคุณคลิกโดนมันจะมีเส้นไข่ปลาล้อมรอบอยู่นะครับ แล้วไปเปลี่ยน weight ของ stroke ด้านบนตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนให้ไอ้ corner มันเนี่ย มันมีความมน คุณก็ไปปรับที่ option ของมัน โดยคลิกตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ อ่า round join เห็น เห็นไหมครับ อ่า ให้คุณคลิกข้างนอกไปหนึ่งที เพื่อให้ไอ้ตัวนี้มัน มันหายไปนะครับ อืม แล้วคุณดูตรงมุมแต่ละมุมเห็นไหมครับ มันจะมีความโค้งอยู่ทุกมุม อ่า ทีนี้ ตอนนี้ยัง Active เครื่องมือตัวนี้อยู่นะครับ Light Paint Selection ผมจะลบไอ้ตัวสีขาวนี่ออกไปนะครับ คุณก็ไปคลิกพื้นที่สีขาว อ่า มันก็จะมีเส้นไข่ปลาล้อมอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วคุณก็กด delete ไปเลย อืม ทีนี้ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนสีล่ะ อ่า สมมติว่าผมจะเปลี่ยนสีตรงนี้ให้เป็นสี สีออกเทาๆนะครับ ผมก็มาคลิกตรงนี้ แล้วไปเลือกสีใน Swatch เอาเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ อืม แบบนี้ อันนี้คือการใช้ Light Paint ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งลงสี ทั้งใส่ stroke ทั้งปรับขนาด stroke หลายคนอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ จริงๆมันใช้ได้มากกว่าที่คิดเยอะเลยเครื่องมือตัวนี้นะ โอเค พอคุณได้แบบนี้แล้วก็ไปเลือกลูกศรดำนะครับ แล้วก็ลากคุมทั้งหมดนี้เลยครับ ไปที่เมนู Object Expand นะครับ เพื่อที่จะแปลงมัน อืม กดโอเคครับ เป็นการเอาคุณสมบัติ Light Paint ออกไปให้กลายเป็นวัตถุธรรมดานะครับ ทีนี้พอคุณแปลงไปรอบหนึ่งแล้ว มันยังมี stroke คาอยู่แบบนี้ อ่ะ คุณก็ไปอีกทีหนึ่ง โดยไปที่ Object Path Outline Stroke อ่า มันก็จะกลายเป็นวัตถุธรรมดาทั้งหมดแล้วตอนนี้ นะครับผม อ่ะ ทีนี้คุณก็ดูว่ามันใหญ่ไปหรือว่าเล็กไป คุณก็ย่อลงได้นะครับ ย่อตามสเกลนะครับ กด Shift เอาไว้ด้วยนะ เนี่ย กด Shift แล้วคุณก็ปรับที่ bounding box นะครับ คลิกค้างแล้วก็ดึงลงมา หรือว่าดึงขึ้นก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะปรับนะครับ โอเค จัดให้อยู่ตรงกลางไปก่อนนะครับ ตัวนี้ horizontal align center หนึ่งที vertical หนึ่งที อืม นะครับ อ่ะ ทีนี้ให้คุณพิมพ์ตัวอักษรขึ้นมา โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Type Tool ตัวนี้เลย สำหรับพิมพ์ตัวอักษรโดยเฉพาะ ก็คลิกไปหนึ่งทีครับ อืม แล้วก็พิมพ์ ถ้าคุณต้องการจะสิ้นสุดการพิมพ์เท่านี้นะครับ กด Ctrl Enter นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้ bounding box นี่ครับ อ่า เอาเมาส์เลื่อนไปตรงมุมนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กด Shift นะครับ เพื่อรักษาสเกลไว้ แล้วคุณก็ขยายออกมา นะครับ ลากลงมาเลยปึ๊บ อืม ถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วอยากจะจะสลับเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่นะ คุณก็ต้องไปปรับที่ใน Character Panel ของมันนะครับ เป็น Panel ที่เอาไว้ปรับตัวอักษรโดยเฉพาะนะ กด Ctrl T นะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ เปิด Option ให้ครบเลยครับ Show Option คุณคลิกตัวนี้นะครับทีเดียวมันจะปรับเป็นตัวใหญ่ให้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ แล้วคุณก็มาเลือกฟอนต์เอา อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนดีกว่านะครับ แล้วคุณก็เลือกฟอนต์นะครับ อ่ะ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ฟอนต์ตัวนี้ ทีนี้ผมจะใส่สี gradient ให้ตัวอักษรนะครับ อ่า คือถ้ามันยังเป็นรูปแบบตัวอักษรแบบนี้อยู่ แล้วคุณไปเลือกเครื่องมือ gradient ใน Swatch เนี่ยนะครับ มันใส่ให้ไม่ได้นะ ถ้าสีธรรมดาใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น อ่า gradient ปุ๊บ มันใส่ไม่ได้นะครับ อ่า เรามาใช้วิธีนี้ ไป เอ่อ ไปที่เมนู Windows นะครับ เปิด Appearance Panel ขึ้นมา ให้คุณคลิกปุ่มนี้ครับ Add New Fill แล้วก็คลิกตรงที่ลูกศรตรงนี้ครับ ที่ช่อง Fill เนี่ยครับ อ่า ไปเลือก Gradient เข้ามาปึ๊บนะครับ จากนั้นกดตัว G หนึ่งทีนะครับ กดตัว G หนึ่งที อ่า มันจะมีแกน Gradient เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนตัวอักษร แล้วคุณก็ลากจากบนลงล่างนะครับ กดชิปเอาไว้ด้วยนะครับ แบบนี้ ถ้าคุณจะปรับแต่ง Gradient ให้เป็นรูปแบบอื่นนะครับ คุณก็ไปที่ Gradient Panel ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ดึงออกมาเลยนะครับ ปรับตามผมไปเลยก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมใช้สีออกเทาๆหน่อย อ่า เป็นเทาเบอร์นี้แล้วกันนะครับ ลากเข้าไปแปะไว้ปึ๊บ อ่า แล้วคุณก็ลากไอ้สีดำตัวนี้ไปทางซ้าย อ่า ชิดๆเลยครับ ชิดๆเลย ให้มาอยู่บริเวณตรงกลางนี้นะครับ สีเทาตัวนี้ ลากให้มันชิดไปทางขวา ให้มันใกล้กับสีดำนะครับ แบบนี้ อืม จากนั้นให้คุณเอาเป็นเทาตรงนี้แล้วกันนะครับ ลากเข้าไปแปะไว้ตรงนี้ ขวาสุดเลยครับ ปึ๊บ นะ อาจจะใช้ไอ้จุดตรงนี้ครับ ช่วยเกลี่ยนะครับ เกลี่ยไปทางซ้ายนิดนึงแบบนี้ โอเค อืม นะครับ แล้วก็ Copy สีนะครับ มาไว้อีกฝั่งหนึ่งด้วย คุณก็คลิกเอาไว้กด Alternate แล้วดึงลากไปทางซ้ายเลยครับ อ่า แบบนี้ นะครับ โอเค เอาประมาณนี้พอนะครับ แล้วคุณก็ไปคลิกที่ลูกศรดำเพื่อ อ่ายกเลิกไอ้ตัว Gradient ตรงนี้ไปนะครับ วิธีนี้มันดียังไงก็คือคุณสามารถใส่ Gradient อ่า ลงบน ลงบนตัวอักษรได้โดยตรง คุณแล้วคุณสามารถที่จะเปลี่ยนคำได้ด้วยนะครับ แบบนี้ สมมติคุณใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วคุณต้องการแก้ไข คุณก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เห็นไหมครับ คุณสมบัติตัวอักษรมันยังอยู่นะ คุณสามารถเพิ่มคำเข้าไปได้ นี่ครับ อืม นะครับ ลบได้ อ่า ลบได้เหมือนคุณสมบัติฟอนต์ปกติเลยนะครับ โดยที่ gradient ยังไม่หายไปด้วยนะครับ อืม โอเค ผมเอาคำเดิมแล้วกันนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ทีนี้ เอ่อ ผมจะแยกฟอนต์อีกชุดหนึ่งนะครับ อ่า copy ตัวนี้ลงมาเลยก็ได้นะครับ copy ปกติเลย เลือกเอาไว้กด alternate แล้วดึงลงมา นี่ผมจะเปลี่ยนคำมัน ผมก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ อ่า ผมย่อลงไปให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับ เล็กลง แต่ว่าผมอยากให้ตัวอักษรเนี่ยมัน มันห่างๆกันนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะ โอเค แล้วผมก็ปรับให้มันห่างกันนะครับ คุณก็มาใช้ตัวนี้นะ วี เอ นะครับ สองร้อย เอาสัก ห้าร้อย แล้วกันนะครับ อืม จัดให้อยู่ตรงกลาง ไอตัว gradient ตัวนี้ผมอยากจะปรับมันนิดนึงนะ เพราะว่าจะเอา gradient คนละแบบกับ กับไอตัว nanotech ข้างบนเนี่ยครับ นะ ก็ไปใช้ gradient panel เนี่ยมาปรับเอา อันนี้ผมจะใช้การไล่สีแบบธรรมดาเลยแค่ แค่สองจุดนะครับ การลบจุดสีบน gradient คุณก็คลิกแล้วดึงลงมาเลย หรือว่าคลิกแล้วไปเลือกถังขยะก็ได้นะครับ อืม หรือว่าคลิกแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า ได้เหมือนกัน อืม โอเค เอาประมาณนี้นะครับ อ่ะ คุณก็จัดตำแหน่งมันให้มันดูโอเคนะครับ อ่าคุณก็ลากทั้งหมดนี้รวมกันไปเลย เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ คลิกขวากรุ๊ป อ่ะก็ได้แล้วนะครับผม ทีนี้อ่าถ้าต้องการจะส่งไปขายใน microstock นะครับ คุณต้องแปลงตัวอักษรด้วยนะ อย่าลืมนะครับ คุณจะใช้เอฟเฟกต์อะไรวิธีไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันเป็นรูปแบบตัวอักษรแบบนี้อยู่ นะ คุณก็ต้องแปลงให้เป็นวัตถุธรรมดาด้วย อย่างในเคสนี้เนี่ย ถ้าคุณใช้ตัวอักษรด้วยวิธี ใส่ไปที่ appearance นะครับ คุณก็ต้องแปลงโดยไปที่เมนู object expand appearance นะครับ ตัวนี้ อืม เนี่ยครับ จะกลายเป็นวัตถุธรรมดาทันที นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ